สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังติดตามนะครับผมแม็กกีต้าร์ในวันนี้ ครับผมวันนี้ผมแม็กกีต้าร์ก็จะมานะครับทำการสอนนะครับ หรือว่าแนะนำการทำให้หน้าจอคอมของเรานะครับ ไม่ให้ดับนะครับ เวลาที่เราเปิดเนื้อเพลง หรือว่าเราเปิดอะไรไว้แล้วหน้าจอคอมมันดับนะครับ เราก็จะมาทำให้มันไม่ดับนะครับ เอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ไปที่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ more power option นะครับ กดเข้าไปก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับขึ้นมา แล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับ change when the computer sleep นะครับ คลิกเข้าไปครับ ก็จะเห็นนะครับตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งนะครับ เราจะให้มันไม่ดับเลยนะครับ แล้วก็ตั้งเป็น never นะครับ never หมดทั้ง 3 เลยนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตั้งเป็น never never หมดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นความสว่างก็ปรับเอานะครับ เมื่อตั้งเป็น never หมดแล้ว แล้วก็กด save change นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม แล้วก็หน้าจอคอมเราก็จะไม่ดับอีกต่อไปนะครับผม วันนี้ก็คงจะจบนะครับสำหรับการสอนหรือว่าแนะนำนะครับ การทำหน้าจอคอมไม่ให้ดับนะครับสำหรับทุกคนที่ดูแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ช่องแม็กกีต้าร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมแม็กกีต้าร์ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ